วันนี้แอนโทเนียมาออกแค่กี่นาทีเอง ชั่วโมงมั้งประมาณนั้นนางมาแต่งตัวชุดเนี้ย
ที่เอ่อลานคนเมืองที่กทม
นายกมาเปิด นายกมาเปิดด้วยใช่ไหม
รู้สึกว่าเศรษฐามานะฮะ
อย่าเที่ยวไปบอกใครต่อใครเขานะ ค่าตัวแค่
กลุ่ม
กรุบ
นะคะ
อย่าไปบอกใคร
อืมนะคะ
เดี๋ยวเขาจะเสียใจ
คุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าลือสนั่นกันทั้งโซเชียลจริงๆนะฮะหลังจากที่กูรูนางงามชื่อดังฮะได้ออกมาบอกว่าค่าตัวของสาวแอนโทเนียเนี่ยที่ไปร่วมงานนะฮะฉลองสงกรานต์มรดกโลกนะครับเมื่อวันที่เจ็ดที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมค่าตัวนั้นเนี่ยคุณผู้ชม แตะไปที่ครึ่งล้านกันแล้วฮะอ้ายตายแล้ว เป็นไปได้ยังไงคุณผู้ชมไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ากูรูนางงามท่านนี้นะยืนยันเลยนะบอกว่ายืนยันนั่งยันนอนยันเลยได้ยินกับหูครึ่งล้านครึ่งล้านคุณพระคุณเจ้าเอามือทาบอกกันเลยทีเดียวเรื่องราวจะเป็นยังไงคุณผู้ชมฮะติดตามได้ในคลิปนี้เลยครับผมเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวที่น่าภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศเลยก็ว่าได้นะครับหลังจากที่ยูเนสโกประกาศขึ้นทะเบียนให้สงกรานต์ในประเทศไทยเป็นรายการในบัญชีตัวแทนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ Representative List of the Intangible Cultural Heritage of Humanity นะครับซึ่งในการประชุมคณะกรรมการระหว่างรัฐบาลว่าด้วยการสงวนรักษามรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ครั้งที่สิบแปดณเมืองคาเซเนสาธารณรัฐบอตสวานา ก็ทำเอาชาวไทยนะครับก็รู้สึกภาคภูมิใจกันไปตามๆกันเลยนะฮะทั้งนี้ครับสงกรานต์ในประเทศไทยนะครับถือว่าเป็นรายการในบัญชีตัวแทนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาตินะครับลำดับที่สี่ของประเทศไทยโดยก่อนหน้านี้ครับทางด้านของยูเนสโกได้ประกาศขึ้นทะเบียนให้แก่โขนนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และก็นวดไทยนะฮะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และโนราของภาคใต้เราเนี่ยนะฮะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองล่าสุดครับเมื่อวันที่เจ็ดธันวาคมที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับทางด้านของกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมครับได้มีการจัดงานเฉลิมฉลองสงกรานต์มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของมนุษยชาติณลานคนเมืองศาลาว่าการกรุงเทพมหานครและวัดสุทัศน์เทพวรารามโดยในงานนะครับท่านนายกเศรษฐาทวีสินนะฮะเป็นประธานเปิดงานโดยมีพิธีสรงน้ำพระพุทธสิหิงค์นะครับแล้วก็ขบวนแห่ฉลองสงกรานต์ไปยังวัดสุทัศน์เทพวรารามนะฮะประกอบไปด้วยขบวนมหาสงกรานต์จตุรทิศแผ่นดินไทย ขบวนอัญเชิญพระพุทธสิหิงค์นะครับและแน่นอนว่าสิ่งที่แฟนนางงามต่างตั้งตารอคอยฮะนั่นก็คือในงานดังกล่าวครับจะมีขบวนตำนานนางสงกรานต์ทั้งเจ็ดวันนะฮะที่นำโดยสาวแอนโทเนียโพซิลครับรองอันดับหนึ่ง Miss Universe ปี สองพันยี่สิบสาม ชุดนางมโหธรเทวีฮะนางสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามมาด้วยขบวนเริงรื่นชื่นสงกรานต์สี่ภาคขบวนแตรวงกลองยาวและก็ยังมีงานแสดงดนตรีนะฮะโดยวงสุนทราภรณ์อีกด้วยนะครับในเวลา สิบเก้านาฬิกา ที่ลานคนเมืองกรุงเทพมหานครนะครับโดยทางด้านของสาวแอนโทเนียโพซิลนะฮะในฐานะรองอันดับหนึ่ง Miss Universe ปี สองพันยี่สิบสาม และ Miss Universe Thailand ปี สองพันยี่สิบสาม ครับก็ได้รับเกียรติแต่งตั้งเป็นนางมโหธรเทวีนางสงกรานต์ประจำวันเสาร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะ ซึ่งสาวแอนโทเนียนะฮะก็ได้สวมรัดเกล้าประกอบกันเจียกจรนะฮะหรือว่าจรหูนะครับสวมอาภรณ์พันเครื่องประดับนะฮะที่รังสรรค์ด้วยกรรมวิธีสลักดุลโลหะด้วยเงินทองแดงนะฮะโดยใช้ตระกูล ลายสกุลช่างทองหลวงประดับด้วยแก้วนิลรัตน์อัญมณีสีดำฮะซึ่งเป็นอัญมณีประจำนางมโหธรเทวีนะฮะสวมมาลัยครุยดอกรักให้ความงามอ่อนช้อยอย่างเทพเทวีนะฮะแล้วก็ห่มสบายแพรยวนสีม่วงดอกสามหาวทับด้วยผ้าสะพักลายพุ่มเข้าบินก้านแย่งด้วยการปักดิ้นข้อถมดิ้นโปร่งประดับปีกแมลงทับและตรึงโลหะชุบทองลงยาลายประจำยามใบเทศซึ่งออกแบบโดยอาจารย์ธนิตพุ่มสวัยนะครับผู้ก่อตั้งแบรนด์ภูษาผ้าลายอย่างนั่นเองเช่นเดียวกับผ้านุ่งครับลายสร้อยสามหาวที่นำดอกสามหาวครับหรือว่าดอกผักตบเนี่ยนะฮะดอกไม้ประจำนางมโหธรเทวีครับมาผูกลายขึ้นใหม่นะฮะร้อยเรียงเป็นลวดลายไทยอย่างสกุลช่างเมืองเพชรที่มีความอ่อนช้อยวิจิตรดังลายมีชีวิตนะฮะพริ้วไหวงดงามเป็นการออกแบบลายและก็รังสรรค์ผ้าลายนี้ขึ้นใหม่ครั้งแรกในเมืองไทยเลยนะฮะทรงพาหุรัตน์ทัดดอกสามหาวประดับอาภรณ์แก้วนิลรัตน์พระหัตถ์ขวาทรงจักรพระหัตถ์ซ้ายทรงตรีศูลภักษาหารเนื้อทรายเสด็จสายญาติลืมพระเนตรมาบนหลังมยุเรศอันเป็นเทวราชพาหนะนั่นเองครับจักรและตรีศูลอันเป็นอาวุธนั้นทำจากเหล็กบ้านอรัญยิกฮะด้ามทำจากไม้ทองหลางเขียนด้วยลายรดน้ำครับศิลปะไทยแขนงหนึ่งที่ทำขึ้นเฉพาะสำหรับนางมโหธรเทวีเลยแหละครับคุณผู้ชมโอ้โหคุณผู้ชมเป็นยังไงฮะเรียกได้ว่า รายละเอียดแต่ละอย่างเนี่ยลึกซึ้งนะฮะแล้วก็มีที่มาที่ไปที่โอ้โห นะฮะหลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้เลยเรียกได้ว่าสวยงดงามวิจิตรจริงๆคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปชมคลิปบางส่วนฮะของสาวแอนโทเนียโพซิลฮะหลังจากที่ได้สวมเสื้อผ้าอาภรณ์ที่งดงามวิจิตรการตานะฮะจะอลังการขนาดไหนไปชมคลิปพร้อมๆกันเลยครับ โอ้โห คุณผู้ชมเป็นยังไงฮะ บอกได้คำเดียวว่างานนี้สาวแอนโทเนียคือสวยประจักษ์ งามอย่างสาวไทยจริงๆฮะ สมกับเป็นตำแหน่งรองอันดับหนึ่ง Miss Universe ปี สองพันยี่สิบสาม จริงๆครับ แต่ที่ทำเอาเซอร์ไพรส์เอามือทาบอกกันทั้งโซเชียลเนี่ยนะฮะ หลังจากที่มีข่าวลือออกมาคุณผู้ชมฮะว่างานอีเวนท์ที่สาวแอนโทเนียได้ไปร่วมงานเนี่ยนะฮะ งานนี้แหละคุณผู้ชมที่ฉลองสงกรานต์มรดกโลกเนี่ยนะฮะ เรทค่าตัวของเธอคุณผู้ชมพุ่งทะยานแตะครึ่งล้านไปแล้วฮะ คุณพระคุณเจ้า โดยเรื่องนี้เองฮะ ทางด้านของสายบุญกรุณางามชื่อดังครับ ได้ออกมาเปิดเผยนะว่าตอนนั้นเนี่ยตนอยู่ในเหตุการณ์เลย ที่มีการคุยโทรศัพท์กันในรถตู้ เกี่ยวกับเรื่องงานฉลองสงกรานต์นี่แหละ ที่จะให้สาวแอนโทเนียเนี่ยมาเป็นนางสงกรานต์ในวันที่เจ็ดที่ผ่านมาคุณผู้ชมฮะ โดยก็มาร่วมงานเนี่ยประมาณหนึ่งชั่วโมงนี่แหละ ก่อนที่ทางด้านของสายบุญนะฮะจะกระซิบเบาๆและบอกว่าค่าตัวเนี่ยครึ่งล้าน ก่อนจะทิ้งท้ายว่าอย่าไปบอกเวทีข้างบ้านนะ เดี๋ยวเขาจะเสียใจว่าทำไมไม่จ้างเขาบ้าง อุ้ยไม่รู้เหมือนกันเวทีไหนคุณผู้ชม เอาเดี๋ยวไปฟังเสียงสักนิดนึงฮะ
อ่ะมึงพูดเรื่องนี้เดี๋ยวกูจะเล่าให้ฟัง
ว่า
ตอนนั้นฉันอยู่ในเหตุการณ์
อืม
ก็คือเขาโทรศัพท์คุยกันในรถบัส
รถตู้
เอ๊ะไม่ใช่ดิรถตู้
รถตู้
รถตู้บลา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 งานวันนี้แอนโทเนียมาออกแค่กี่นาทีเอง
อืม อืม
ชั่วโมงมั้งประมาณนั้นนางมาแต่งตัวชุดเนี้ย
ที่เอ่อลานคนเมืองที่กทม
นายกมาเปิด นายกมาเปิดด้วยใช่ไหม
รู้สึกว่าเศรษฐามานะฮะ
อย่าเที่ยวไปบอกใครต่อใครเขานะ ค่าตัวแค่
กรุบ
กรุบ
นะคะ
อย่าไปบอกข้างบ้านล่ะ
อืมนะคะ
เดี๋ยวเขาจะเสียใจ
กรุบนะฮะ
ว่าทำไมไม่จ้างเขาบ้าง
อืม
เพราะว่านายกมา
วันนี้แอนโทเนียเหนื่อยมากเลยพักผ่อนล้างเต็มที่เธอนางเหนื่อยเพราะว่านางก็ล้างครับพูดพูดตรงๆว่าถามว่าแอนโทเนียล้าไหมล้าแต่ว่าก็มันเป็นช่วงช่วงนี้แหละก็ให้นางกอบไปก่อน
นายกนายกรัฐมนตรีมา
อืม
อีเอ่อเมื่อกี้มาดามเบอร์ดี้บอกว่า
ตายแล้วคุณผู้ชมฮะ ไม่รู้เหมือนกันว่าค่าตัวครึ่งล้านนี้เรื่องจริงหรือไม่อย่างไร งานนี้เนี่ยคงจะต้องรอฟังจากทางแม่ปุ้ยนะฮะ และก็สาวแอนโทเนียอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันว่าสรุปแล้วเรื่องราวมันเป็นอะไรยังไงกันแน่ ต้องรอติดตามฮะ TOP DARA ไม่พลาดนำมาอัปเดตอย่างแน่นอนครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะครับ